ดีครับ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าแบตเตอรี่ Start-Stop คืออะไร และเหมาะกับใครครับ ระบบ Start-Stop คือ ระบบที่เครื่องยนต์ดับอัตโนมัติ เมื่อรถหยุด เช่นไฟแดง แล้วติดใหม่ทันทีเมื่อเหยียบคันเร่ง แบตเลยต้องจ่ายไฟให้ทั้งรถตลอดช่วงที่เครื่องดับครับ แบตธรรมดาทนไม่ไหว เลยต้องใช้แบตแบบ อี เอฟ บี หรือ AGM ที่ทนต่อการสตาร์ทบ่อยๆ และจ่ายไฟนิ่งแม้เครื่องดับครับ เหมาะกับคนใช้รถในเมือง รถติดบ่อย หรือต้องการประหยัดน้ำมันและลดมลพิษครับ แต่ถ้ารถเดิมใช้แบต Start-Stop ห้ามเปลี่ยนเป็นแบตธรรมดาเด็ดขาด เพราะระบบจะรวน แบตจะเสื่อมไวครับ ดูให้ตรงสเปค และถ้าเปลี่ยนควรเข้ารหัสแบตทุกครั้งครับ Turbobattery ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายแบตเตอรี่มอลจากเยอรมนี แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ